ขายดีมาก เป็น signature อย่างของร้านพี่ญาเลยเหมือนกัน หมูแผ่นกรอบน้ำยายไก่10 บาทน้องฟิลหรือว่า ทอดมันกุ้งพ่อมึงอะไรพวกนี้มันเป็นเอกลักษณ์เลย ขาหมู20 บาทก็เหมือนกัน นี่เพื่อน แถวยาวเลย เราเก็บภาพไปเรื่อยๆนะ เก็บบรรยากาศเก็บภาพไปเรื่อยๆส่วนเสื้อเขียวพี่เอกเขาไลฟ์สดอยู่นะ เราเก็บบรรยากาศทั่วไป เดี๋ยวเราหลบเขาก่อน
ข้าวเหนียวปลาร้าของพี่
ขวางทางเขาเพื่อน เนี่ย เก็บบรรยากาศทั่วไป นี่หมูยออุบล หมูยออุบล นี่กาแฟดอยแม่สลองเพื่อนอยากเรียนก็มาได้เลยเขารับสอน นี่ไหม กาแฟดอยแม่สลอง35 บาทนะกาแฟสดนะร้านนี้ถูกมากอร่อยด้วย นี่เพื่อน กาแฟดอยแม่สลองมีคาปูชิโน่ อเมริกาโน่น้ำผึ้งเอสเปรสโซ่ ลาเต้มอคค่ามีหมดนะครับเพื่อน ชาเขียวนมชมพูชาไทย โกโก้เนี่ย เพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเชาเชา Channel ครับผมวันนี้เราอยู่นี่ฮะหน้าโกดังพี่ญาคนรุมครับผม ไปดูว่าอัปเดตหน่อยแล้วล่าสุดเป็นไงบ้างไปเลยไปเลยลุยไปเลย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
<laughs> จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
พูดสิคะ
ดูบรรยากาศข้างในโกดังมั้งนะ ดูว่าคนเป็นไงบ้าง เพื่อน น้ำปลาร้าเท่าแก่กี้เพื่อน น้ำปลาร้าพี่ญาคนรุม เนี่ย ขนมจีนแปดขนมเส้นขนมจีน8เซียนเพื่อนมี8แบบ เป็นขนมจีนแห้งธัญพืชเนี่ยเท่าแก่กี้ มีปลาร้าสูปลาร้าสับ สารพัดเพื่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นสับค่ะ
แล้วอันนี้เป็นดิบ
อันนี้จะเป็นดิบค่ะของพี่ยาค่ะ อันนี้จะเป็น น้ำปลาร้าค่ะ
นี่ ขวด20 บาทใช่ไหม
ขวด20 บาทจ้าถูกมาก
ใช่ นี่ก็มีบริการให้ลูกค้าชิมมาเพื่อนๆนี่
มีค่ะมีชิมฟรีด้วยนะคะ
สนใจเหรอชิมดูก่อนได้เลย
ชิมได้ค่ะชิมฟรีได้จ้า
แต่ก็มีตำมะม่วงให้กินทุกวันนะชิมให้ชิมทุกวัน
มะม่วงค่ะ
ใส่กันน้ำปลาร้าเพื่อนๆ
ขายดีนะคะ ขายแบบตะกร้า
เนี่ย มาให้ชิมฟรีเพื่อนๆไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ เนี่ยยำมะม่วงเขาจะเป็นมะม่วงเปรี้ยวเพื่อนๆร้านนี้ ให้เข้ากับว่าน้ำปลาร้าเขานะ นี่ บรรยากาศข้างในคนก็ยังแน่นอยู่นะเพื่อน นี่ ตัวไม่อยู่ของอยู่เพื่อนเนี่ยร้านน้องอาร์ม ตัวน้องอาร์มไปงานไทเฟกนะแต่ของมาขายอยู่นี่นี่ ฟิชไบต์เพื่อนๆ เนี่ยหนึ่งกระปุกเพื่อน มาโชว์ให้ดูนะ ขายปลีก15 บาทถ้าขายส่งก็ขายรวมก็คือแพ็คละ130เพื่อน13 บาท
เป็นลังก็มีนะครับ
เป็นลังก็มีเพื่อนลังละ1,200นะ นี่ วีฟู้ดถุงบึ้มบึ้มอะไร30 บาท นี่กาแฟพี่ยาเพื่อน เดี๋ยวเราดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะ ของก็ขึ้นเชลฟ์เรียงมาตลอดของหมดก็เรียงเพิ่มเรียงเพิ่มตลอดเพื่อน นี่เพื่อน แคบหมูน้ำมันหมูก็มีนะ น้ำมันหมูขวดละ50 บาท ขนมห่อปลาทูหอม20 บาทเอง ถูกมาก4 ตัว ก็ตัวละ5 บาทเองเพื่อน ข้าวเกรียบปลาทูก็มีนะหมูสวรรค์ หมูหยอง ปลาซิวทอดกรอบ หมูฝอยเพื่อนๆ หมูแผ่นกรอบนี่25 บาท แบบสวยงาม นี่เห็ดเขย่าเพื่อน25 บาท ต้มยำบาร์บีคิว วีฟู้ดมาแล้ววีฟู้ด30 บาทเพื่อน นี่ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าปลากระพงขาวเพื่อน เป็นแบรนด์พี่ยาเหมือนกันเนี่ย ปลาร้าปลากระพงขาวเพื่อน นี่มี ยำมะม่วง บริการชิมฟรีเหมือนเดิม ขอบคุณจ้า มีเชลฟ์สวยงามเรียงสวยงามเพื่อน เนี่ย เดี๋ยวเราออกเลย หาช่องทางออกก่อน นี่ทิชชู่10 ห่อ 80 ห่อ 8 บาทเพื่อน5 ห่อ 40จะหมดแล้วจ้า โอ้ขายดีเพื่อน500 แพ็คเหลือแค่นี้ นี่น้ำยาถูพื้นน้ำยาล้างห้องน้ำ ล้างจานปรับผ้านุ่มซักผ้ามีหมดเพื่อนๆ
ใส่ไปแล้วเหรอ โดนหาแล้วโอ้โหเมื่อยเลย
<laughs> ลูกค้า สั่ง20 ขวดสั่งมาใส่ไปรอแล้วนะ เพื่อนในลูกค้าสั่งมารอแล้วเนี่ย
ว่าไง
เพื่อนหมูยออุบลเพื่อน60 บาท มีให้ชิมฟรีด้วยนะ นี่หมูยออุบล เอาพี่ยามาแล้วเนี่ย เพื่อน เจ๊มดไม่อยู่ ไม่สนุกเลย